ชื่
พิมรัตน์ค่ะ เสาสมภพค่ะ
ออะไรนะวะพิมพัฒน์รายที่5 แล้วเหรอ
พิมรัตน์ค่ะ
พิมพ์รัตน์ค่ะ
อ้าวที่ห้า
นี่คิวที่สี่อยู่นี่
อ้าว
เพราะมีสี่ชื่อสีแพรนี่ว่า แซง เอาใหม่เข้ามา
เก็บไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวบอกชื่อจริงนามสกุลเลยค่ะ
ชื่อนางศรีแพรตุ้มทองค่ะ
อ้าวชื่อ
ชื่อศรีแพรตุ้มทองค่ะ
สีแพรตุ้มทองปัญหาชีวิตคืออะไร
คือหนี้สินนะคะสุขภาพค่ะ
หนี้สินมากมาย
ค่ะ
การงานการเงินติดขัด
ติดขัดค่ะ ครอบครัวก็แยกกันทำมาหากินค่ะ
ครอบครัวก็พูดกันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
อ้าวเจ็บป่วยที่ไหนบ้างหรือเปล่า
ปวดขาแล้วก็ตาไม่เห็นค่ะ
ปวดขาตาไม่ดี
ค่ะ
ท่านเทวดาแนะนำเขาไปทำแท้งหนึ่งคนกุมารหนึ่งหรือสองไม่รู้สักพระราหู เป็นน้ำมันสักยานมนต์เสน่ห์ชอบไปตำหนักร่างทรงมีอะไรเกี่ยวข้องหรือเปล่า
มีแลท่านเอ๋ย สักยันต์เลยในตัวนั่นแหละหนา นี่แลขอเตือนมนุษย์ครา ไม่ควรทำหนาอย่างยิ่งเอ๋ย
สักน้ำมัน พระราหูแสดงว่ามองไม่เห็นใช่ไหม มาสักน้ำมันก็แสดงว่ามันไม่เห็นภาพใช่ไหม
ไม่เห็นภาพค่ะ
อำพราง
ค่ะ
แต่ว่าพลังงานยังมีอยู่
ค่ะ
แล้วก็สักมนต์เสน่ห์ด้วย
ใช่แล้วท่านแล นี่แหละหนาท่านเอ๋ย ส่งผลเลยนั่นแหละ ตัวเขาเจ็บปวดแท้ การงานการเงินติดขัดหนา อันครอบครัวก็วุ่นวายแหละครา นี่แหละหนามนุษย์ควรคิดให้ดี
จิตใจเร่าร้อนวกวนเหม่อลอยสารพัดที่จะ จิตแยกย้ายกันใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถ้ามนุษย์เลยนั่นแหละหนอ สักมาไว้ในตัวแหละพอ ศีลห้าหนอต้องให้ครบกันแล ต้องอยู่ในศีลธรรมท่านเอ๋ย บวชเลยนั่นแหละหนา รักษาศีลให้ครบแหละครา สวดมนต์ภาวนาจนตายเอ๋ย
โอเค แท้งหนึ่งคนกุมารหนึ่งหรือสององค์ไม่รู้ อยากให้ไปเกิดเลยจะทำอย่างไรได้บ้าง
แท้งหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กหนึ่งคนนั่นแหละหนา 15 วันก็ได้แหละครับ
กุมารหนึ่งหรือสองไม่รู้
กุมารใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้ว
เห็นเป็นสองเลยนั่นแหละ
กุมารสองเลยให้ไปเกิดพร้อมกันเลยทีเดียวใช่ไหม ให้ไปเกิดเลย
กุมารสององค์นะท่านเอ๋ย 20 วันเลยนั่นแหละ
20 บวก 15เป็น 5พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมแล้ว
พร้อมเลยท่านเทวดาเด็ก
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ทราบใช่ไหม ไม่ทราบ
ครับหลวงตา
อ้าวเธอเป็นชาย
ใช่ครับ
ลูกแท้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กุมารอีกสองเป็นชายเป็นหญิง
เป็นผู้ชายทั้งคู่ครับ
สามชาย
ครับ
ชื่ออะไรกินอะไร
หนูชื่อสมชายค่ะหลวงตา
สมชาย
ครับ
แล้วใครต่อไป
แล้วก็กุมารเงินกุมารทองครับ
กุมารเงินทอง
ครับ
สามคนที่กินอะไร
กินข้าวหลวงตา
บอกไป
กินก๋วยเตี๋ยวครับกินผัดไทยก็กินครับกินข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ได้
ก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวมันไก่ก็ได้ข้าวขาหมูก็ได้หรือสเต็กก็ได้พอแล้วครับ
อ๋อดีมากน้ำหนมเซเว่น
ได้ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าหลวงตาไหนๆก็นั่นแล้วอ่ะอยากได้ลูกบอลทั้งสองลูกอะครับ
ลูกบอลไม่ใส่เสื้อผ้าเหรอ
ใส่ครับ ใส่
ชุดอะไร
ชุดฟุตบอลไงหลวงตา
ชุดฟุตบอลสามตัว
ครับ
สามชุด โอเคปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
ปล่อยอะไร
ปล่อยกบ3ตัวปล่อยปลาไหลอีกสัก10ตัวครับ
กบสามไหลเสพ
ครับ
สังฆทานหนึ่งชุด
ได้ไม่
ได้เลย
สองอ่ะหลวงตา
สองชุดสองชุด
กำลังพร้อมเลยอ่ะ
ทั้งนั้นสองชุด พร้อมเมื่อไหร่บวช
บวชพร้อมบวชเลยค่ะ
พร้อมเลยตามนี้จะได้รีบไปเกิดบ๊ายบาย
ครับหลวงตา
ไม่ได้
ไปก่อนนะหลวงตา
โชคดี
รีบไปเดี๋ยวไม่ทันเขาไปก่อน
ไปรีบ